One two three four มีให้เพียงเท่านี้ มีเพียงแค่เท่านี้ ไม่มีมากมายดังใครเขามี
คิวเอทบาร์สาขาหนองบัวแดง วันศุกร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2565 ชวนคุณมาสนุกมันฮาไปกับคอนเสิร์ตบิวบองเซียนหรั่งคอนเสิร์ตบิวบองเซียนหรั่ง
อยู่กับฉันได้ไหมให้กายกายายให้มันไปสุดใจของดวงชีวัน
บิวบอง บิวสงกรานต์กลับมาได้บ่
กลับมาได้บ่อ้ายบ่อยากอยู่คนเดียว ในมือที่โดดเดี่ยว มันทรมานหัวใจ
คิวเอทบาร์สาขาหนองบัวแดง วันที่ 4 พฤศจิกายน ม้วนมันหา กับคอนเสิร์ตบิวบองเซียนหรั่ง พบกับวาไรตี้คอนเสิร์ตที่คุณสัมผัสได้กับความสนุกเป็นกันเองกับบิวบองเซียนหรั่ง สำรองจองโต๊ะโทร 0857915548 เพจ Facebook ชิวเอทบาร์แอนด์รีสอร์ทหนองบัวแดง อย่าลืมอย่าพลาด มาสนุกด้วยกันกับคอนเสิร์ตบิวบองเซียนหรั่ง วันศุกร์ที่ 4 พฤศจิกายนนี้ พบกันที่คิวเอทบาร์สาขาหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ
ก็ดีใจนำถ้าเขาฮักเจ้าอีหลี ให้ทิมความทุกข์เอาไว้ตรงนี้ บ่ต้องสนคนพ่อจังอายก็ดีใจนำถ้าว่าเขาฮักเจ้าหลายเจ็บสำนีคงบ่พอสิตาย